เรากำลังทำหนังสือ สังคมพระพุทธศาสนากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาโด อืม เปิดให้ดูคาโดของปอ หกดีกว่า นี่พุทธกาวุธและคาโดก็ ยังไงก็กากิจกรรมกันด้วยนะครับภาพ นักเกิดกวยกัน ก็กลับเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นนักเกิดเรือกาปาก่อนนะครับ นี่คือเราเรียนกินมาเลย นี่เดี๋ยวก็ให้ดู คือว่าคุกกี้ คาโด แล้วก็เปิดให้ดู ก็กับคำเกี่ยวกับประวัติศาสนา กับการด้วยนะคะ พระราหู ยังไงก็ รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ